สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนนะครับของ QYT KT แปด อาร์ นะครับเป็นตัวนี้นะครับรูปทรงสวยงามนะครับเล็กกระทัดรัดนะครับตัวนี้ QYT KT แปด อาร์ นะครับอ่ะเปิดเครื่องขึ้นมานะครับเปิดเครื่องขึ้นมา ปึ๊บอ่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับ Standby สี่ช่องนะครับตัวนี้อ่าแล้วก็ Standby สี่ความถี่นะครับก็คือดำแดงแล้วก็ย่านสามร้อยแล้วก็ย่านสี่ร้อยนะครับอ่านะครับตัวนี้นะครับสุดยอดนะครับตัวนี้อ่า คุณสมบัติเหลือเฟือเลยนะครับแต่ราคาพันกว่าบาทนะครับตัวนี้อ่าบอกเลยนะครับอ่ะ วิธีใส่โทนมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาเริ่มวิธีใส่โทนพร้อมกันนะครับ การใส่โทนมันจะใส่ได้ทั้งสองแบบนะครับอ่าในแบบหนึ่งก็คือโหมด Memory กับโหมด วี เอฟ โอ นะครับอ่าอันนี้ผมจะใส่ในโหมด อ่า Memory ให้ชมก่อนนะครับอ่าวิธีใส่โทนมันก็ไม่ยากนะครับอ่าให้ทำแบบนี้นะครับกดเมนูครับเมนูปึ๊บ อ่ากดลูกศรขึ้นนะครับกดลูกศรขึ้นเนี่ยครับ ไปเมนูที่อ่าเดี๋ยวนะครับ อ่า ไปเมนูที่สิบสามนะครับเมนูนี้นะครับเมนูนี้นะครับสิบสามนะครับอ่า เสร็จแล้วก็กดเมนูนะครับอ่าถ้ามันเจอ off อยู่แบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวนิดนึงนะครับดูก่อน ในกรณีมัน off อยู่นะครับอ่าสมมติว่ามัน off อยู่นะครับอ่ามา อ่านี้นะครับอ่า ทีนี้ อ่าอีกนิดนึงนะครับ ที่ผมทำเป็นตัวอย่างไว้นะครับมันก็เลยเลย อ่า นี่ครับ ทำใหม่นะครับอ่ากดเมนูนะครับไปเมนูที่สิบสามนะครับเมนูที่สิบสามนะครับอ่าเริ่มใหม่นะครับกดเมนูไปเมนูที่สิบสามนะครับเนี่ยครับไปกดลูกศรขึ้นเมนูที่สิบสาม เมนูนี้นะครับอ่ามันจะขึ้น T C T C S นะครับเป็นตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับอ่าอันนี้จะเป็นโทน ซี ที นะครับหรือโทนอนาล็อกนะครับอ่าเสร็จแล้วให้กดลูกศรขึ้นนะครับเพื่อจะใส่โทนนะครับเห็นไหมครับมันเริ่มหกสิบเจ็ดอันนี้มันมีทั้งหมดห้าสิบโทนนะครับเราก็เลือกมาหนึ่งโทนนะครับอ่าผมสมมุติ จะเป็น แปดสิบห้าจุดสี่ เป็นตัวนี้นะครับ ได้โทนแล้วให้กด เมนูยืนยันครับปุ๊บอ่านะครับอันนี้เราใส่โทนไปแล้วนะครับอันนี้โทนส่งนะครับอ่าทีนี้เราถอยมาโทนรับนะครับกดลูกศรลงนะครับถอยมาโทนรับนะครับโทนรับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ R C T C S นี่ครับเสร็จแล้วให้กด เมนูครับปุ๊บอ่ากดลูกศรขึ้นนะครับ เอาให้ตรงกันนะครับ แปดสิบห้าจุดสี่ นะครับ แปดสิบห้าจุดสี่ อ่าเสร็จแล้วให้กด เมนูยืนยันนะครับทุกครั้งนะครับเสร็จต้องยืนยันโดยเมนูนะครับ อ่าเสร็จแล้วกด exit ออกมาครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ มันจะขึ้นอ่าหนึ่งสี่สี่เก้าร้อยนะครับ โทน แปดสิบห้าจุดสี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ อ่า นะครับ เนี่ยมันจะบอกโทนไปในตัวเลยนะครับ อ่า ทีนี้ กรณีในโหมด วี เอฟ โอ นะครับ อ่ะ กด ตัวนี้ปุ่มบนหนึ่งทีครับ ปุ๊บ อ่า มันจะขึ้น วี เอฟ โอ เห็นไหมตรงนี้นะครับ เราก็เลือกมาหนึ่งช่องนะครับ อ่า ผมสมมุติเนี่ยครับ หนึ่ง ห้าสี่ หนึ่งห้าสี่ สมมุติอันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับ หนึ่งห้าสี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่า เนี่ยครับ อ่า ผมจะใส่คลื่นนี้และใส่โทน อ่า ทีนี้ ทีนี้ผมจะใส่เป็นโทนดิจิตอลนะครับ อันนี้มันมีอยู่แล้วนี่เห็นไหมครับ โทนดิจิตอลนะครับ อ่า เราก็จะเปลี่ยนนะครับ อ่า กดเมนูนะครับ อ่า มาเมนูนี้เลยครับ มาเมนูนี้ อันนี้เมนูภาครับนะครับ อ่า เมนูนี้เลยครับ อ่า ภาคส่งนะครับ ภาคส่งมันเป็น ยี่สิบสาม อันเก่านะครับ อ่า เราก็จะเปลี่ยนครับ กดเมนูนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เลือกเมนูมานะครับ อ่า เลือก อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อะไรพวกนี้นะครับ อ่า เลือกมาหนึ่งโทน อันนี้ก็จะมี ห้าสิบ โทนเหมือนกันนะครับ อ่า ผมเลือกเป็น ห้าสิบเอ็ด นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดเมนูครับ ปุ๊บ อ่า ทีนี้ก็ภาคส่งเสร็จแล้วนะครับ ก็ถอยลง อ่า เป็นภาครับนะครับ อ่า ภาครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ดี ซี เอส เนี่ยครับ อ่า กดเมนูปุ๊บ ก็เลื่อนขึ้นนะครับ ให้เป็น ห้าสิบเอ็ด ให้ตรงกันนะครับ ห้าสิบเอ็ด ให้ตรงกันนะครับ ปึ๊บ ห้า ได้ ห้าสิบเอ็ด แล้วกดเมนูยืนยันครับ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยครับ กด exit ออกมา มันจะขึ้นเป็น ห้าสิบเอ็ด เห็นไหมครับ อ่า ตัวนี้สุดยอดนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า การใส่โทนนะครับ มันจะใส่ได้ทั้ง อ่า อ่า ช่อง วี เอฟ โอ และก็ช่อง อ่า ตัว Memory นะครับ นี่ครับ Memory ก็คือ ซี เอช ช่องที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ อ่า วี เอฟ โอ ก็คือช่องนอก Memory นะครับ ช่องอิสระนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ตัวนี้ Standby สี่ ช่องนะครับ รองรับ สี่ ย่านความถี่นะครับ อ่า ด้านหน้านะจะบอกเดือน แล้วก็อาจจะบอก อ่า โทนนะครับ จะบอกจำนวนแบตเตอรี่ว่ายังเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ โอ้ ตัวนี้สุดยอดนะครับ อีกนิดหนึ่งตัวนี้นะครับ รองรับ cross band ด้วยนะครับ โอ้ เล็กกระทัดรัดตัวนี้นะครับ อ่า ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า สุดยอดนะครับ อ่า เสียงดีนะครับ ภาครับชัดนะครับ ตัวนี้ อ่า ไม่ผิดหวังนะครับ อ่า ท่านที่มองหาเครื่องใหม่ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยไม่ต้องพกหลายเครื่องนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ